ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะ
ทังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธัง
ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคะมะนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปานาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐา นาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภกสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติ
สาธุ
ตัสมาสีลังวิโสทะเย
อามะพันเต พระมาจะโลกาธิปติสหัมปติกนัญชลี อันทิวรังอายาจทาสันติทาสัตตาปราชคชาติกา เทเสตุธรรมังอนุกัมปิมังปะชัง
อาจจะนี่มันทนาก็ได้นี่
อาราธนาธรรมเสร็จก็จะดึงได้สายโยง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมาสุขายเวทนายสัมปยุตตามาทุขายเวทนายสัมปยุตตามาอทุกขมสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาวิปากาธรรมาวิปากมาธรรมาเนววิปากนวิปากมาธรรมาอุปาทินุปาทานิยาธรรมาอนุปาทินุปานิยาธรรมา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อนุปาทินนานุปาทานิยา มาสังกิเลสสังกิเลสิกาธรร
พิธีสวด
อาสังกิเลส
พระอภิธรรมบำเพ็ญกุศล
สังกิเลสิกาธรรมาอาสังกิเลสาสัง。